แสงเทียนส่องสองพันปีที่โพสุด แสงธรรมส่องสองพันปีที่โพ พวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปี
สามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะกังวรัง พุทธัสสะตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ ธัมหากันเจว สาธุ
เอ่อสาธุ
อนุโมทนาบุญกับญาติธรรมวัดบ้านโพ ตำบลหนองบัว เก้าร้อยบาทนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สาธุบุญด้วย ผู้ใหญ่พงลักษ์วังสรรผู้ใหญ่บ้านเกลือหมู่ที่หนึ่ง
ครับ ผู้ใหญ่ยังวัยรุ่นอยู่เลยแต่ผู้ใหญ่ช่วงนี้จะไม่เกี่ยวกัน
โอ้
รอรอรุ่นใหม่
รอโลกใหม่อีกเนาะ
ครับ
รอระบบการปกครองอีก
ใช่ครับ
ถือว่าวันนี้มีผู้นำแต่ละผู้นำไปทุกงานไปงานไหนก็ให้ครบทุกงานเลย เวลาไปงานศพไปไปพบไปเจอกันอาตมาว่าเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
ครับ ปกติก็เป็นคนของประชาชนครับไป
ใช่
พี่น้องเรียนเชิญไม่ไปไม่ได้ครับ
โดยท่านผู้ใหญ่เสาท่านผู้ใหญ่วัดท่านผู้ช่วยเจียมสาครสาธุผลด้วยนะ แต่ว่าท่านอบตทุกคนทุกท่านญาติโยมที่มีส่วนบุญด้วยกันในคราวครั้งนี้ถือว่าเรา
มองไปไกลๆเสื้อสีเหลืองๆกำนันทองใสแผงเพชร
โอ้ มาแล้วเนาะ เมื่อกี้
รถเขารถขาวๆเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นรถท่านสจ
โอ้
พาตัวหรือเปล่าหรือไม่ก็รองต่อ
เออ ตอนตอนที่อาตมามากำลัง
ผู้บริจาค
โอ้
ปีที่แล้วหรือปีที่ผ่านมาสุดยอดมากครับ
ใช่แกจะท่านแกจะประกาศให้โยมมาร่วมบริจาค
ก็เลยแน่นญาติโยมพี่น้องทำบุญ
มีเด้อเนี่ยเหลือเยอะเลย เออใครอยากได้เลขท้ายแปดศูนย์วันกี้ เลข